ผมจกี้จังไดนกูเห็ผู้จายอย่นี่ยเห็นหาหายยาอยางไเน่ได้เคยฝันเคยสัมผัสกูเป็นเป็นจ้าของอยู่นี่นั่นบ่รเาฝันลายบาไปบ่รื้จังไดบ่จากน้ำโอ้มันมีเครื่อกันอยู่เป็นร้อนนวันนึไว้โอ้ แนวก็จาถิ่นเลี้ยนถิ่นหลอนให้หลกำลำบาก้ดยยาเด้อให้เลี้ยนให้หลอนมีเงินมีทองได้กินได้ท่านปพถิปุถิินปุถุกัญยากดยยาเด้องานทรงเสือเมนูใร้านจะเลื่อนลุงเรื่องทังนา บุญแล้วได้เงินได้ทองบุญแล้จังสีเฮติศาลได้ยาเลยหอยโจ๊กหอยมันละบ่ยากดอกขันว่าตั้งแต่โชคไปมันมีเงินมีทองแล้วบ่ยากดอกขันนันยากน้ำ คนสี่ลงางใตสาธุในหลางาม่นเรายังน้ำสาธุเอาลูกงามคนสองามัเป็นบนเป็นางเออนแยกให้แล้วนานะ อ่าทุกอาเออแม่แมเดยาเด้อมาต่อกันทั้งกนเลย้องต่อี่อใบงต้องถามทนบจางยางอีลาอยากถามังล่นก็ถามยาตัวย่าต้มลูกหลานเด้อย่าต้มเหรีเด้อยาเด้อเหรียญมหาแล้วก็ว่าเป็นตัวหางห้ลาบกห้มันแม่เด้อยาเด้อ ยาอยากได้ยังน้ำลานอ๋อบ่อยากได้ยังผุหล้าเฮ้าโซ่หมาลังด้วย่ไเจ้าีมาสางหัสางห้องหายเห็นเนี้ยร้านเขากัเ่อ้วเขาก็จะตื๊ดนิดหน่อยว่าหจ้างยังก่อนนี่นั่นกันยาบอกบ่รู้เด้อ สมเกิดคือปี80ปีเพิ่มได้กินข้าวดำโอ้แซ่บบ่อไรยาอยากอืมโน้นอแดดตอนก็เอาหามาให้แล้วอืมหามาให้ได้ปีงอย่างนี้แซ่บเดียวร่างเด็กด้อุดอยากมันนานแล้วโตปงใหญ่ผุแล้ว กะจางมานานแบบห mm ินให้เอี่ยม้ย่เอ้ยเอาที่ไสยเห็นหมดสีนแม่เ้ย หลายล้านหล้านแปดสิบล้านเนื้อชาดูแก้วบะมีบอกแก้วบะมี่นะแก้วแก้วบะมี่ยังว่าปูเอออันนั้นละแก้วนะปูเออแก้วรุ่นใหม่มันปากบกว้างบันไดแก้วเงาแก้วทั้งบ้านที ได้แลว้วบานนี้ทั้งบนทั้งล่างคนแยกใหยายางดีแต่ว่านบนไดเอาหัวโ,โคมมานำจักอันเหรอเห็นเห็นอยู่บะลสนใจบอน้ำอันหยนอันตาเห็นคนนี้นี่จะหันหยนเอาตาอะไรมาละจต่อก่อน

่อแตว่าน้องบุ๋มเราเห็นเราเขียนให้แล้วล่ะครับเออเอาเบิ้งด้วยครับพี่น้องเด้อเอาอันปากกาตัวใหญ่มาเขียนดิบ้านเมจิกจังเห็นยนท่านก็ฝากติดตามเด้อสวัสดีพีรร่น้องปูรือซีเดี๋ยวเ,เ,เด้อครับบาทนี่ฮะปากกาใหญ่กับเมจิกตัวใหญ่ย โมเมนว่างอยู่รอพี่บอกมอบโอเอาขึ้นแล้วอ๋อเห็นแล้วครับบานนี้บานนี้น้องบุ้มเด้อครับบ้านอ่างบุ้มเราเห็นแล้วเออน่างบุ้มจะเขียนให้เบิ้งเด้อโอ้ไปก็บ่ได้เอามาได้ขอโทษบีน้องบีน้องเล่นลาย เออครับเออครับเขียนให้เราเด้อบาทนี่โอ้เสียหนบเนาะครัเสียด้วยครับเด้อครับเีร้อยบานีเออปลให้เรียบร้อยแล้วครับ้องบุ๋มตัข้างบนตัวอะไรเด้อนเก่าสามแปดสมีเก่าสามเก้าแปดสอง แปดเก้าสองสามนี่เท่านั้นเลยครับศูนย์เจ็ดศูนย์น้องบู๋มเห็นนะครับอันนี้ตะบะไอตัวคำบนนก่งเบิงซอยกันเด้อครับว่าตัวใดเป็นตัวใดเออนี่ก็ครับผมก็ใช้จักรยานเอาเออปีนบัวใช้จักรยานในการรับชมรับฟังนะครับเด้อเอฟซีคองหลวงปู่ฤาษีบังจอกรอกับของ ไอ้ตะไคร่พารวยนะครับเป็นแนวทางเพื่อเป็นแนวท่าด้วยครับเรื่องปูนยาพื้นไทยตั้งแรกเนื่องในไทยทำเนี่ยบผมจอยแต่ฝากกดติดตามนะด้วยครับกดไลค์กดแชร์ให้แดหนาวด้วยหนาวด้วยเริ่มแล้วปุ้ยเริ่มหนาวแล้วตื่นเต้เพราะว่าครับหนาวคือกันบออยู่ดิหนาวหนาวด้วยครับตอนนี้เตรียมคำมาแล้วเอา ขับมาแล้วก็มืดเนาะใช่วมาแล้วยดีแล้วใ้ห้าวแล้วแต่เว้นเราจันะอยู่แต่ว่าข้าอยู่ดอกรไฟมานน้ำหลอดน่งมจันเดี๋ยวไหวก็ได้ฟ้าหรือฟ้ากดี้แว่าร้านไยกินนมตั้งไหนตั้งแหนก็รถไฟเลยนะตาบมบดีล้าปูฟ้าเาตั้มเสาเร้ไหมบนใจเว้นตาในนาดใต้นียังฟาจะเหีจังไโอ้ปูเฉียมาอยู่เนาบ่ได้อยบนมดไฟเลยใกล้สีมดล้วไฟ อันซโมนี่เลิกได้เพรผู้บอนี่เขาใส่อันั่นเพราะว่ามันอันนี้วางว้นี่เลยเป็นยังหมักไหมหมักายก็วางไ้ี่เลื่อยไปเรื่อยเราจะมาไหมบอกเอาอย่างละลูกเขาใส่ในนี่โอ้ยราดใส่หนีเลยเออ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 วาเขาติดีลยวไงก็นากคงไว้กละ เอาไปวางไว้ทางไหนก็ได้ไปวางไว้กระท่อมนู่นแหละนู่นนู่นนู่นกระท่อมนู่นมัน้องจะปรตกไก่สีมันยกไปวางไว้บนนู่นน่ะยกไปเลยอ่ะยกไปเลยคนใหไก่สียกไปไก่สีตุ้มปรหยัดตกลงในน้ำเนอะนู่นไปวางกระท่อมนู่นอะไรได้พูดอหไรได้พูดอหไรได้เมือบาเมือบังเลยอีลาเอ้อืมนั่นนี้ลาไปได้เอาเอาขันนี่ไปไปเองเนอไก่สีเนอะ วางดีๆ <hein> ท <ous> ี่ฟูเน่าจะนั่งได้เนอะเออนี like <talking> ่ๆมักขันปีขันปีนี่ยกไปงานเขาไหวหันรถโบได้ปู่โบตองเคลื่อนที่เลยไหวหันเลยนาดเนี่ยเออโบตรงเ่ยเก็บเนาะเออไหวได้ละเออวางให้เลยเรียงวางหันเลยพอเป็มบอลว่าเออไปวางหันเลยแทงโมนี่ไปถนนเออแทงโมไปใ่กัปตันึกว่าฟุตบอล เอาเอาไว้นี่ยางละขวดปิดฝาเอาเอาหลอดออกข้อเอื้อมออกอ่างเอาดำคนขึ้นข้อเขาเขาดำข้อเขาเอาเด้อครับจากเด็พี่น้องเด้อครับฝากกดติดตามให้เด้อครับซองผ้ารวยซองตะไคร่ผ้ารวยเด้อครับหลวงปู่ลฤๅษีวังจอกหลอก โอ้ยเป็นยัยงบุญอยู่ได้ปูขนมาหายตังกวังตังไก่กัน